สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องข่าวออนไลน์หนังสือพิมพ์การเมืองชุมชน ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารออนไลน์ต่างๆจากทางเราได้ที่เว็บไซต์ www.karmueangchumchon.com ทาง Facebook Fanpage การเมืองชุมชนและทาง YouTube หนังสือพิมพ์การเมืองชุมชน Channel นายปราโมททองกุญชร ผู้อำนวยการกองบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนและนายกสมาคมสื่อมวลชนส่งเสริมพระพุทธศาสนาและสังคมพร้อมด้วยทีมผู้สื่อข่าวสำนักข่าวหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชนและผมไพจิตรเดชะฤกษ์ดำเนินรายการข่าวประจำวันนี้ครับท่านผู้ชมผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรปั้นข้าวจี่เป็นรูปหัวใจ เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2568 เวลา 7 นาฬิกาที่วัดบูรพาบ้านทุ่งแต้ตำบลทุ่งแต้อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนายชาญชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยนายสมชัยบูรณะปลัดจังหวัดยโสธรตลอดจนผู้นำปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านทุ่งแต้ร่วมทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์สืบสานประเพณีบุญข้าวจี่และบุญกุ้มข้าวใหญ่ซึ่งเป็นบุญประเพณีของชาวอีสานที่แสดงให้เห็นจิตวิญญาณของคนชุมชนที่ใช้วิถีชีวิตเกษตรกรรม ที่นำความอุดมสมบูรณ์มาจากแผ่นดินด้วยการสำนึกในบุญคุณของข้าวที่หล่อเลี้ยงทุกชีวิตมาโดยตลอดอีกทั้งเป็นการแสดงออกถึงพลังแห่งความร่วมแรงร่วมใจของชุมชนในการสืบทอดจิตวิญญาณที่กล้าแกร่งของชาวนาสร้างความรักความสามัคคีของคนในชุมชนหลังจากนั้นได้เข้าร่วมวงปั้นข้าวจี่รูปหัวใจกับชาวบ้าน โดยในช่วงเช้าทุกคนที่ได้มาชุมนุมกันที่วัดร่วมกันจี่ข้าวและทำอาหารเพื่อเตรียมถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ตามประเพณีที่เป็นความเชื่อมาตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาลเมื่อครั้งนางทาสชื่อนางปุณณทาสีนำแป้งข้าวจี่ไปถวายพระพุทธเจ้าและมีความคิดว่าแป้งข้าวจี่ที่ถวายเป็นอาหารสำหรับคนยากจนที่ต่ำต้อยพระพุทธองค์คงไม่ฉันแต่พระพุทธเจ้าได้ล่วงรู้วาระจิตด้วยอำนาจพุทธญาณเจโตปริยญาณจึงได้ทรงเสวยแป้งข้าวจี่นั้นเพื่อฉลองศรัทธายังความปลาบปลื้มปิติมาสู่นางปุณณทาสีเป็นอย่างสูงและครั้นเมื่อได้ฟังธรรมพระเทศนาจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนางปุณณทาสีก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาปัตติผล ด้วยอานิสงส์ที่ตนได้ถวายแป้งข้าวจี่ ดังนั้นชาวบ้านจึงถือเป็นแบบอย่างปฏิบัติ เพื่อทำความดีและเรียกประเพณีนี้ว่าบุญข้าวจี่ จากนั้นเป็นการทำพิธีพราหมณ์ที่เป็นการบายศรีสู่ขวัญข้าว ซึ่งเป็นพิธีรับขวัญข้าว ตามคติความเชื่อว่า ขณะที่เราทำนาเกี่ยวข้าวและนวดข้าว ได้ใช้เท้าเหยียบย่ำข้าว จึงมีความจำเป็นที่จะต้องร่วมทำพิธีบูชาแม่พระโพสพ เพื่อเป็นการขอขมา จะได้เป็นสิริมงคล ความสบายใจต่อตนเองและครอบครัว ให้ได้มีความผาสุก เพราะชาวอีสานและคนไทยมีความเชื่อว่า ข้าวนั้นคือแม่พระโพสพ มีอำนาจที่สามารถบันดาลให้ข้าวเจริญงอกงาม และนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ให้กับชาวนาได้เป็นอย่างดี โดยการทำพิธีบูชาแม่พระโพสพนั้น นิยมทำกันหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ทุกคนในชุมชนจะมีการนำข้าวเปลือกที่ได้จากการผลิตในรอบปีนั้น มากองรวมกันไว้กลางลานนวด จากนั้นร่วมกันทำพิธีบายศรีข้าว ซึ่งข้าวที่ได้จะเป็นข้าวเปลือกกองใหญ่ ชาวอีสานจึงเรียกข้าวเปลือกกองใหญ่นี้ว่า กุ้มข้าวใหญ่ ซึ่งชาวทุ่งแต้ได้นำข้าวเปลือกบรรจุกระสอบมาร่วมทำบุญ พอเสร็จพิธีจะร่วมกันนำไปจำหน่าย เพื่อนำเงินที่ได้มาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เป็นการสืบพระพุทธศาสนาต่อไป
ค่ะ บ้านเฮาบ้าน นี่มีอยู่แล้ว ที่ห้ำนั่งยืนงงทองคิดในนี่หมดตัว เที่ยงไปกับน้ำ ยามนี้มาได้ติดต่อ และไปถึงกระดอ ไปพ้อพุทธองค์ นั่งยืนงงทองคิดจะเอาแนว
ถ้าจะถ่ายรูปได้กินบ่ข้าวจี่เนาะ ปลาแก้ว
พลานิ มุขาหะเทติ พุทธเขนะ สุตตะหะทัง พรหมัง วิโส โต จะ สุเย พรหมจาริสุ ปทักขิ
โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งมีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย
พอได้เอาแป้งจี่คาน จังว่าบุญเบิกบานได้ทำต่อกันมาเนาะแม่เนาะ ละว่าสาตั้งแต่แก่น บ้านนี้ให้พี่น้องฟัง ผู้สูตรขวัญเขา เซิ้นขวัญเขา ปันซ้อน
กลุ่มใดบ่ทันได้ไข่ก็ยกมือนะครับ บ่ทันได้ไข่ก็ยกมือขึ้น บ่ทันได้ไข่ บ่ทันได้น้ำมัน
คือว่ามีประวัติมา ว่าเป็นประเพณีสำคัญของชาวอีสาน
ครับก็ขออนุโมทนาบุญความดีที่ชาวบ้านทุกคนได้ปฏิบัติร่วมกันมาโดยตลอด ขอให้ท่านได้สืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่งดงามนี้ต่อไปอีกตราบนานเท่านาน จบข่าวจากสำนักข่าวกองบรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชน ชัยพรพันสาย รายงานจากจังหวัดยโสธร ผมไพจิตรเดชฤกษ์ดำเนินรายการ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ